สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์100 V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้า ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต 2023 อันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 233 นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวประเทศอินโดนีเซียนะ อินโดนีเซียประกาศนะ เป็นมิตรต่อคริปโตเคอเรนซีนะ หลายประเทศแบนนะ แต่ อินโดนีเซียตอบรับนะ เผย 500 สกุลเงินที่จะเปิดเทรดเร็วๆนี้นะครับ ค่อนข้างเป็นเรื่องที่ดีนะก็ในปี 2021 ก็ถือว่า อินโดนีเซียเป็นอันดับต้นๆที่มีความสนใจของโลกนะ ถึงแม้ตอนนี้คริปโตเคอเรนซีจะซบเซาไปนะ แต่มันก็ไม่ได้แย่นะ อินโดนีเซียก็ประกาศออกมาว่าเขาสนับสนุนคริปโตแล้วจะเปิดเทรด 500 สกุลเงินเลยนะ รัฐบาลอินโดนีเซียก็เปิดเผยนะ ชื่อคริปโตเคอเรนซีที่จะเปิดเทรด 500 สกุลเงินที่ส่งผลกับการเติบโตของสกุลเงินดิจิตอลอย่างกว้างขวางครอบคลุมนั้นโดดเด่นมากเลยนะ 500 นะที่ Bitcoin Ethereum Litecoin Solana Cardano XRP นะ แล้วก็มี Sandbox บางตัวอ่านไม่ออก Unit นะ และอื่นๆ จริงๆ มันมีหลายตัวมากนะที่เขาเปิดเทรดที่เขาทวิตนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะ รายชื่อโทเค็นดังกล่าวรวมไปถึงโทเค็น SEC ที่ระบุเป็นหลักทรัพย์ด้วยก็อาจจะมีโทเค็นของประเทศของเขานะ เพราะเดี๋ยวนี้ก็หลายๆ ที่ก็จะออกโทเค็นไทยก็ทดลองแล้วนะ จากช่องยูทูบเบอร์ชาวอินโดนีเซียรายหนึ่งได้แสดงความภูมิใจ ในประเทศของเขาที่เป็นมิตรต่อคริปโตโดยเน้นย้ำว่าในปัจจุบันอินโดนีเซียเนี่ยมองคริปโตเคอเรนซีเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ต่างจากสหรัฐต่างจากที่ไทยต่างจากหลาย ๆ ที่มาถ้ามองเป็นสินค้าโภคภัณฑ์การที่จะกฎระเบียบมันก็จะง่ายขึ้นโภคภัณฑ์ก็พวกน้ำมันพวกทองคำพวกข้าวยางพาราเนี่ยคือสินค้าโภคภัณฑ์แต่ถ้ามองเป็นหลักทรัพย์มันต้องผ่านกฎเกณฑ์ต้องอนุมัติมันค่อนข้างยุ่งยากนะ เขาเข้าใจดีว่าคริปโตยังไม่ได้อนุญาตที่สามารถชัดเจนจับจ่ายซื้อของสินค้าในประเทศได้ นอกจากนี้เขายังกล่าวถึงความเป็นไปได้ที่อินโดนีเซียจะอนุญาตให้คริปโตชำระใช้จ่ายได้ แต่ที่จริงมันก็เดี๋ยวนี้มันก็ชำระได้นะ แต่ว่าอาจจะชำระผ่านตัวแทนเหมือน crypto.com เนี่ยเขาจะมีกระเป๋าหรือBinance Pay หรือ Google Pay หรืออะไรเงี้ย ก็เอาไปฝากไว้ก็ชำระได้จริงๆ มันก็สามารถชำระได้นะเหมือนอารมณ์เหมือนเพชรเนี่ยแหละเหมือนใครเอาพระหลักล้านหลักร้อยล้านไปซื้อขนมเซเว่น20 บาทไม่มีหรอกครับ มันก็ต้องไปแลกเงินกันก่อน เหมือนใครจะเอาทองไปซื้อของที่เซเว่นมันก็ต้องไปแลกกันก่อนอยู่ดี ไม่มีใครไปซื้อโดยตรงนะ คนที่พูดว่าคริปโตซื้อของไม่ได้เนี่ยมันเขาไม่รู้มุมมองว่ามูลค่ามันมหาศาลใครจะเอา ที่ดิน มูลค่า100 ล้านเอาไปซื้อของมันเป็นไปไม่ได้เขาต้องเอาไปขายก่อนสินะ อินคริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็ อินโดนีเซียก็ โดยเมื่อประมาณเดือนมกราที่ผ่านมาอินโดนีเซียก็เปิดตัวกระดานเทรดก่อนนำเสนอกระดานเทรดนะคริปโต แห่งชาติเดือนกุมภาจริงๆเหมือนอินโดนีเซียก็เป็นหนึ่งในประเทศอิสลามนะหลายประเทศจริงๆเนี่ยเขาก็แบนนะอย่างอินเดียอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็หลายๆประเทศเริ่มเปิดแล้วนะ แต่สหรัฐนี่ก็ยังต้องพูดง่ายว่ายังต้องการเงินอยู่นะพูดง่ายๆนะที่โจมตีนะโอเคขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ขายของกันสักเล็กน้อยใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกระดานเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลก Binance สมัครเพียง1นาทีความน่าเชื่อถือสูงปลอดภัยสูงยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชน30 นาทีนะครับใครยังไม่สมัครสมัครผ่านลิงก์ใต้คลิปเลย OKX ไปเทรดคริปโตอันดับ3ของโลกรับผลตอบแทน 1-440% จากการ earn รับรายได้รายชั่วโมงเปิดมา8ปี OKX เนี่ยมีระบบเทรด margin ที่ดีที่สุดในโลกดีกว่า Binance ใครอยากรู้เป็นยังไงก็ลองสมัครและเทรดดูผมก็เทรดอยู่ OKX เนี่ยสมัครใช้อีเมลในการสมัครไม่ต้องยืนยันตัวตนก็ถอนได้ 300,000 US ต่อวัน KuCoin ก็จะเป็นอีกหนึ่งเว็บต้นน้ำนะโชคดีก็อาจจะเจอ หลากหลายผลิตภัณฑ์นะมีหลากหลายเปิดมา4ปีแต่ผมใช้ในเรื่องการเทรด margin เช่น Binance ปล่อยกู้เหรียญบัตร3เท่า KuCoin ปล่อย10เท่าหลายตัวปล่อย10เท่า Gate.io ก็จะเป็นอีกหนึ่งเว็บต้นน้ำที่มี pool ให้ฟาร์มหลากหลายตัวนะ KUB Coin ก็ฟาร์มได้เปิดมาเกือบ10ปีสมัครใช้อีเมลในการสมัครไม่ต้องยืนยันตัวตนก็ถอนเงินได้ LBank ก็จะเป็นอีกหนึ่งเว็บต้นน้ำนะถ้าโชคดีก็จะมีโอกาสสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเปิดมา8ปีนะครับ สายเกม Roblox ก็ติดใน1 10ในเกมสร้างรายได้นะ ไปถึงสูงสุด16ดอลลาร์ตอนนี้เหลือ 0.35 ดอลลาร์ Rollercoin เกมสายขุดเงิน Bitcoin ขุด Bitcoin ขุด Ethereum ขุด Dogecoin และอื่นๆ เล่นเกมได้เงินจริงสายฟรีห้ามพลาดหรือจะซื้อเครื่องขุดก็ได้นะครับคลิปนี้ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆครับเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย